สุปีครับถวาย100 ดอลครับผม
ใคร
คุณสุปีครับ
ร้อยสอง
ครับ
ร้อยดอนดี ดีร้อยดอน
ไปแลกธนาคารไม่มีค่ะหลวงตาต้องมาแลกอยู่วัดเขาไม่ให้แลกค่ะหลวง
ฮะ ฮะ
ธนาคารเขาไม่ให้แลก ค่ะ
ก็ไปแลกที่เขาให้แลกสิ
เลยไม่ได้มาแลกอยู่วัดอะค่ะ
พูดไม่เข้าท่า หูเรากลายเป็นหูไม่เข้าท่าไปแล้ว นั่นได้มาเรื่อยๆว่าไง มาดอลลาร์มา วันที่11แล้วลงกรุงเทพแล้ว
11 เมษายน
นี่เมษา ลงกรุงเทพวันที่12ก็เปิดโครงการ ที่สวนแสงธรรมเปิดทั่วประเทศเลยเจ้า วันนั้นเปิดโครงการใหญ่เลยเปิดหมดไม่ให้เหลือ
ถ้าหลวงตา ข้าน้อยขอพรให้ไปพูดให้ญาติญาติได้ทำบุญค่ะ
เราไปพูดสิ
ไปพูดแล้วเขาเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ให้เขาเชื่อจะทำตัวของตัวให้เชื่อตัวเองสิเขาก็เชื่อเองล่ะ ต้องทำตัวของตัวให้เขาเชื่อตัวเองแล้วก็คนอื่นเขาก็เชื่อเองเราไม่เชื่อตัวเองแล้วคนอื่นเขาก็ไม่เชื่อ พูดไม่ใช่คุยฟังนะเป็นหนังสือเล่มนั้นล่ะว่าพูดไม่ใช่คุยหลวงตานี่เชื่อตัวเอง1,000,000%ฟังนี่น่ะ มันยังมีเมตตาอีกครอบ1,000,000%อีกนู่นน่ะฟังที่เชื่อตัวเองล่ะ นี่ก็ไปทำให้ไม่ได้1,000,000%ก็ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ก็เอาสิ
เปอร์เซ็นต์เดียว
คือเราทำประโยชน์แก่โลกเราทำด้วยความเพียงพอในหัวใจของเราแล้วเราพูดตรงๆเราไม่ได้บกพร่องเราไม่ได้หิวโหยอะไรทั้งหมดในสามแดนโลกธาตุนี้เรา คลายออกหมดแล้วในจากหัวใจ ยังเหลือแต่ความเมตตาที่มีต่อโลกเท่านั้นเราจึงทำด้วยอำนาจแห่งความเมตตาล้วนๆเรื่อยมา
หลวงปู่คะไม่มีแบงค์ดอนหนูพอจะเข้า
ฮะ
ไม่มีแบงค์ดอนนะมีแบงค์ไทย
ไหนว่าไง
ไม่มีดอลลาร์ครับมีแต่แบงค์ไทยครับผม
มี
โอ้ยมีเมืองไทยเอามาเมืองไทยเอามาหมดเมืองไทยนั่นน่ะ
อันนู้นขอ
เอาทั้งนั้นแหละ
หมดได้เลยค่ะ
อืม อืม
มันขอให้คุณแม่ต้องดีพวกงามหายนะจ๊ะ
อืม
ไม่สบายอยู่
อืม
หลวงปู่เพื่อนเป็นดาราตลก
นี่เป็นตลกครับ
ตลกผู้หญิง
เป็นดาวตลกครับ
เนอะ
น้อยโพงามตลกแต่หลวงตาไม่ดู
หลวงตาไม่เคยดูทีวี
มา
ไหน
นี่
บ้านที่วัดหลวงตาไม่มีโทรทัศน์เลย
โอ้ยหลวงตาไม่ให้ติดอยู่แล้วหลวงตา
อะไร
เพื่อนเป็นดาราตลก
เทวทัต
เฮ้ยเทวทัต จะมาว่าอะไรมาโทรทัศน์วะ
ไม่โทรทัศน์
หลวงตาให้เข้ามาเฉียดวัดเมื่อไหร่วะสิ่งเหล่านี้เป็นอันตรายต่อศาสนา
อ๋อ
พระเนรมากที่สุดคืออันนี้เอง ต่อจากนั้นก็เป็นโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่จะเป็นเครื่องสังหารศาสนาของเรา เริ่มตั้งแต่หนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์วิดีโอโทรศัพท์มือถือนี่คือกองมหาภัยสี่กอง ทำลายศาสนาแหลกหมดเวลานี้พระเนรจะไม่มีเหลือสิ่งเหล่านี้สังหารหมดเลย ที่กล่าวเนี่ย แล้วยังจะเอาเข้ามานี่แล้วอยากให้ หลวงตาคอกุดคอด้วนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ว่าให้เอาเข้ามา
พอพูดว่าโทรทัศน์นั้นท่านี้มันโมโหขึ้นแล้วนี่นะ มันเป็นข้าศึกกันขนาดนั้น เราเป็นจริงๆนะ จากนั้นก็โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือนี่ไม่ใช่เล่นนะสังหารได้อย่างแหลก พินาศไม่มีเหลือเลย อีสาวนั่งอยู่ที่ไหน พระคุยกับอีสาวได้สบายนัดกันได้ทุกแห่ง เอาพูดให้มันตรงศัพท์สินี่แหละภาษาธรรมะต้องพูดให้ตรงภาษากิเลสจะพูดอย่างนี้ไม่ได้กิเลสไม่พอใจต้านทานทันทีเลย นี่ในธรรมะเป็นเครื่องสังหารกิเลสซึ่งเป็นตัวภัยต้องทำต้องพูดอย่างนี้เป็นภาษาธรรมะภาษาที่สะอาดภาษาที่ตรงไปตรงมาภาษาที่ล้างความชั่วทั้งหลายสิ่งสกปรกสกมกคือภาษาธรรมะคือธรรมะเท่านั้นนอกนั้นไม่มีอะไรลบล้างได้กิเลสมันต้องเป็นเครื่องต่อต้านอย่างมหาภัยที่สุดล่ะ กำลังหลั่งไหลขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เอาจะพาเดินจะพาเดิน เราได้ประกาศตนแล้วว่าเป็นผู้นำของประเทศไทยในการบริจาคเพื่อเชิดชูชาติไทยของเราให้ฟื้นฟูขึ้นมาเป็นปกติและอย่างดั้งเดิม เวลานี้กำลังเอียงกำลังเอ็น ให้ช่วยกันมา เราจะไม่พาท่านทั้งหลายหลวงตาจะไม่พาพี่น้องชาวไทยทั้งหลายให้ล่มจมด้วยวิธีการเหล่านี้ แต่จะพาให้ชาติไทยของเราทั้งชาติฟื้นฟูขึ้นมา เด่นในปวงชนชาวโลกทั้งหลาย เสมอหน้าเสมอตาเขาไม่น้อยหน้าต่อใครด้วยวิธีการบริจาคอย่างนี้นี่แหละคือวิธีการที่จะเชิดชูเมืองไทยของเราให้เจริญถาวรมั่นคงไม่น้อยหน้าต่อใครคือวิธีการนี้ พากันต่างคนต่างขวนขวายช่วยตัวเองช่วยชาติของตัวเอง เราจะหวังพึ่งได้ใครชาติใดโลกใดที่จะมาเอื้อมมือช่วยเรานี้ไม่มี นอกจากเมืองไทยคนไทยของเราแต่ละคนละคนละคนทั่วประเทศไทยเท่านั้นที่จะยกเมืองไทยของเราขึ้นได้นอกนั้นไม่มี ใครจะเก่งกล้าสามารถอะไรก็ตามเถอะเขาไม่ได้เก่งกล้าสามารถเพื่อความยกย่องเมืองไทยหรือว่า ช่วยเหลือเมืองไทยเราเหมือนคนไทยเรา คนไทยเล่นของเรานี่เอาจริง จะเป็นผู้ยกชาติไทยของเราได้ 100% ไม่สงสัย ดังนั้นให้ต่างคนต่างให้เชื่อตัวเองกำลังวังชาความสามารถทุกด้านให้ทุ่มมาเพื่อเมืองไทยของเรา หลวงตาเป็นผู้นำ จะไม่พา นำพี่น้องทั้งหลายเข้าสู่ความล่มจม จะนำเพื่อความ แน่นหนามั่นคงต่อชาติบ้านเมืองของเราทั้งนั้น แล้วอย่าให้ฟังเสียงตาเสียงหลวงตาเสมอนะอย่าฟังเสียง ใครทั้งนั้นที่จะมาทำลายชาติบ้านเมืองของเรา ให้ เอ็นให้เอียงให้ล่มให้จมไป พากันระมัดระวังสิ่งที่เป็นอันตรายที่จะแทรกเข้ามาใน การดำเนินในโครงการวงงานของเรานี่ มันจะมี ให้พากันระมัดระวังจะออกในสถานที่ใดสถานีใดสถานที่ทำงานใดก็ตาม ครอบหมดว่าในวงรัฐบาลนี่ ก็ชาติไทยเป็นใหญ่กว่าทั้งหมดเพราะฉะนั้นให้ฟังเสียงผู้นำเพื่อเทิดทูนชาติไทยของเรา อย่าฟังเสียงที่เป็นภัยต่อชาติไทยของเราจะออกสถานที่ใดก็ตามสิ่งที่เป็นภัยแล้วออกที่ไหนมาเป็นภัยทั้งนั้น <coughs> เราจะถือว่านั่นคือผู้ใหญ่นี่คือผู้น้อยนั่นคือเศรษฐีนั่นคือ เจ้ามหาอำนาจ ราชศักดิ์นั่นคือเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์สูงเราจะถือมาเป็นประมาณยิ่งกว่าชาติไทยของเรา ชาติไทยของเรานี้เป็น สิ่งที่มีคุณค่ามากยิ่งกว่าใครที่กล่าวมาเหล่านี้ใครๆก็ตามอยู่ใต้ร่มโพร่มไทรของชาติไทยเราทั้งนั้น ให้พากันระมัดระวังเอาไว้ในการดำเนินงานอย่าเป็นหูเบาเชื่อง่าย ใครพูดอะไรเอ็นไปเอียงไปตามไปหมดใช่ไม่ได้นะ เอาให้แน่นหนามั่นคงให้ดูซะก่อนว่าผู้นำของท่านทั้งหลายเวลานี้คือใคร เคยทำความล่มจมให้แก่บ้านชาติบ้านเมืองที่ตรงไหนให้ทำบ้านเมืองให้ด่างพร้อยที่ไหนตลอดถึงศีลถึงธรรมเคยทำให้ด่างพร้อยที่ไหน เราเป็นที่ภูมิใจแล้วในการบำเพ็ญตัวของเราเองจึงได้มาประกาศตนเพื่อนำชาติบ้านเมืองของเราซึ่งอยู่ใน ความวิกฤตการณ์เวลานี้ให้ฟื้นฟูขึ้นมาสู่ ความเป็นปึกแผ่นมั่นคงขอให้เชื่อตรงนี้อย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะให้ฟังให้ดี มันจะมีนะมารที่จะคอยมาทำลายสิ่งดีงามของเราสิ่งที่มีคุณค่าของเราจะมีฟังแต่ว่าจะมีมันจะมีแน่ๆ เรื่องธรรมก็อาจธรรมจะแทรกกันไปเลยข้าศึกศัตรูจะแทรกมาเรื่อยๆให้พากันระมัดระวัง นั่นได้มาเรื่อยต้อง$100นู่นนั่นเห็นไหม
ถวายพระหลวงตาถวายชาติ
มาเรื่อยๆนู่นล่ะ นู่นเป็นแถวมาเลย ไม่ใช่น้อยๆ คน เวลานี้ ตอนหน้าของเมืองไทยเรากำลังเข้าเลยนะ
ครับ
กำลังเข้าจะเข้าคลังหลวงคลังหลวงแน่นก็แน่น อันนี้มันเป็นเครื่องท้าทานกันกับเกี่ยวกับเรื่องอะไร เงินไทยนะ
ครับผม
ถ้าอันนี้เข้ามากเงินไทยแล้วก็แข็งใช่ไหม
แข็งครับ
แข็งขึ้นแข็งขึ้น
มีมากมีดอลลาร์มาก
ฮะ
มีดอลลาร์มากมันก็แข็งมาก
เงินไทยแล้วก็แข็ง
เหมือนกับทองคำมีสองอย่าง
เงินไทยแล้วก็แข็งตัวขึ้นมาก
ครับ
วันนี้ถ้าอะไรเงินไทยเรากับดอลลาร์
39
ฮะ
39
มันอยู่นี่แหละอยู่ที่38 39
คุณสันติเนี่ยที่เริ่มมากับตำรวจคนนั้นน่ะเนี่ยผู้เริ่ม ให้มาถวายดอลลาร์ทีแรกมากับตำรวจนั่นน่ะ
คนไหน
สันติเนี่ยฮะสันติเนี่ยฮะ
ดีแล้วนี่เป็นปฐมฤกษ์จากนี้
อ่า ครับผม
ก็ก้าวเดินเรื่อยเลย
ใช่
จากนั้นมา จากนั้นตั้งแต่วันนั้นมานี่ก็ได้หลายไปถึง 200,000 กว่าดอลลาร์แล้วนะ 200,000 กว่าแล้ว เข้าตู้นิรภัยเรียบร้อยแล้วถึงพูดได้นี่
ครับ
แล้วเข้าตู้นิรภัยเรียบร้อยแล้ว
รักษาความปลอดภัยให้ลูกศิษย์อยู่แล้วลูกศิษย์ไม่ต้อง
ใช่
จะให้ใครไม่ใคร
คือไม่ต้องห่วงเราเข้าตู้นิรภัยเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างทุกอย่าง เราจะใช้ด้วยความรอบคอบเต็มกำลังของเราทุกอย่าง
เนี่ย38 39ไม่ ก็ไม่ถึง40สักที จะยืนอย่างเงี้ยดีเขาชอบ ยืน พื้นอย่างเงี้ยดี เขาแสดงว่า
ยืนมาหลายวันแล้วนะ
ครับผมโอ้เนี่ย
ยืนมาเรื่อยเรื่อยแล้วนับวันจะยืนเราคิดว่างั้นนะนับวัน จะแข็ง เพราะอันนี้จะเข้าเรื่อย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 จะแข็งเลยทีนี้
ครับ
นั่นมาแล้วมาแล้ว เอามามานั่นนั่น เอาปุ๊บปุ๊บนั่นนั่นดิ ทองเข้าเงินไทยเราก็แข็งใช่ไหม
ครับ ครับ
เงินดอลลาร์เข้า
ครับก็
เงินไทยเราก็แข็ง เมืองไทยเราก็แข็งแข็งขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ครับ
วันนี้ได้เท่าไหร่ค่อยดู วันนี้ดอลเมืองไทยเงินไทยเราขึ้น39นะ
39
38 39อยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
ในจุดนี้38 39 40จะอยู่จุดนี้ไม่ขึ้นเหมือนแต่ก่อน
หลายอาทิตย์แล้วฮะเนี่ย ที่ตั้งหลวงตาไม่สบายก็ยืนอยู่แบบนี้
เนอะ
ว่าตั้งแต่หลวงตาไม่สบาย
อุ้มขึ้นมาดอลลาร์น้อยอุ้มขึ้นมา <laughs> ดอลลาร์น้อยอุ้มขึ้นมา <laughs> มาจงเสียมาเถอะ สบายดี ไม่ค่อยสบายเท่าไรแต่ได้ดอลลาร์น้อยไป ถ้าได้ดอลลาร์มากเท่าไรหลวงตายิ่งสบายขึ้นเรื่อยๆถ้าอยากให้หลวงตาสบายขึ้นมากๆให้เอาดอลลาร์มามากๆนะไว้บอกกัน มาช่วยหลวงตาให้หายเร็วๆแล้วไปได้ทำหน้าที่ชาติบ้านเมืองของเราอย่างรวดเร็ว หลวงตาเดี๋ยวนี้หลวงตาไม่ค่อยสบายเพราะดอลลาร์ ยังไม่จุใจ <laughs> เอาไปเงินไทยนี่ก็ ช่วยอย่างที่เคยปฏิบัติมาช่วยชาติอย่างปฏิบัติเราปฏิบัติมาเป็นพื้นฐานตลอด อันนี้ก็ขาดไม่ได้เลยเป็นประจำเลยค่ะ ดอลลาร์เข้าโน่นส่วนเงินไทยที่บริจาคมาที่นี่กระจายออกทางนี้ทั่วประเทศไทยเหมือนกัน
เครื่องมือแพทย์
อันนี้ยิ่งแน่
พยาบาล
อันนี้ยิ่งแม่นยำกันใช่ไหมล่ะเพราะออกจาก มือของเราเองนี่ตรงนั้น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 ปุ๊บเลยตรงแนวตรงแนวอันนี้ไม่พลาด เงินจำนวนอันนี้แน่ใจว่าไม่พลาดบอกว่า 100% ก็ได้ว่างั้นเลยไม่มีพลาดละ ออกกระจายออกถูกจุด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 หมดเลย
แล้ว
ขอ โซมาจากจังหวัดสงขลาค่ะ
ฮะ
มาไหว้หลวงปู่มาจากสงขลา
สงขลาครับผม
ดีแล้วสงขลา ได้ดอลลาร์มาเปล่าล่ะ มาจากสงขลา
กรรมการอยู่ในไทยช่วยไทยด้วยครับ
ฮะกรรมการไหนกรรมการไหนก็ตามต้องดอลลาร์เป็นต้องนำหน้ากรรมการ
แต่ว่าอยู่เป็นทำหน้าที่ผู้ช่วยโฆษกของท่าน
มาเอาละพูดสนุกไปอย่างนั้นแหละ <laughs> ว่าไงลูกศิษย์กับอาจารย์พูดอย่างอื่นไม่ได้ต้องพูดแบบสนุกสนุกสนุกนั่นแหละพูดอย่างนี้ พูดแบบสนุก เอาที่นี่เอากราบแล้วก็ลงเรื่อยทางนั้นจะขึ้นมานั่นรออยู่แล้ว แต่ท่านนู้นจะขึ้นมา เอา
ปลูกขายบัตรขายเคส
อืมอืม
ด้วยกันเสียงแจ่มใสแล้วเจ้าค่ะ
อืม อืม ดีแล้ว เอาวางลงนี่เป็นอะไร เอาลงไปโน่นเอาลงไปที่ไหนก็ไปครูรับไป เอาเหนื่อยแล้วนะหลวงตาเหนื่อยแล้ว นั่งนานก็เหนื่อย เอาขึ้นมาขึ้นมาหลวงตาเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวตอนบ่ายก็มีคณะ
เดี๋ยวไว้ได้
มหาทวารแล้วก็
ตอนบ่ายก็จะมีอีกตอนบ่ายมีคณะ
พัก
มหาทวาร
ครับผม
มีตั้งหลายร้อยคน
หลายร้อยคนก็ปูเสือ
เราก็จะเอาปูเสือไว้ที่นี่เลยให้มากันที่นี่แหละ
ครับผม ครับผม
ศาลาเราไปไม่ไหวแล้วเราไม่ไป ให้มาที่นี่เลยปูเสือรอบศาลา คณะมหาทวารวัดสัพพชุม จะมาเป็นร้อยร้อยคน จะมารอบนี้อยู่นั่งอยู่รอบนี้
หลวงพ่อค่ะอาจารย์ชาติถวายยามาค่ะ
นี่จนจะจำไม่ได้เป็นลูกของคุณแม่นี่ใช่ไหมที่เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่
ขอนแก่น
ขอนแก่นเดี๋ยวนี้อยู่ไหนเลยนี่
ยังอยู่ขอนแก่นเหมือนเดิม
อยู่ขอนแก่นนั่นเหรอ
ค่ะ
อ๋อมัน
แม่เพิ่งมาจากปากใต้ค่ะหลวง
เหรอ
แม่เพิ่งมาจากพังงาอาจารย์ชาติฝากน้ำมันมาให้หลวงตาด้วย
ดีแล้ว เอาเข้ามาเข้ามา
น้องสาวพี่แดง
ฮะ
เป็นน้องสาวพี่แดง
น้องสาวแดงฮะแดงช่องสาม
แดง
พี่แดงไม่
เก่าเนี่ย
เหลือแดงทั้งสามเลยเป็นน้องสาวเหรอ
ไม่มีวันเป็นคนที่สี่พี่แดงเป็นคน
เหรอ
ขอพรเรื่องยา
ดีแล้ว เอาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆผู้ที่ขึ้นมาแล้วก็ลงถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงไปพวกใหม่ขึ้นมา เปลี่ยนกันหลวงตาเหนื่อยแล้ว นั่งนานคนอย่างนี้แหละคนป่วยเป็นอย่างนี้
ขอประทานอนุญาตนะจากคณะผู้ร่วมบุญอาจารย์นิดฮะผมชัยเฉลิมเกาะเลี้ยวแล้วก็คณะผู้ร่วมบุญอื่นๆขอถวายดอลลาร์
ที่ไหน
ช่วยชาติ536ดอลลาร์
เอาไปนั่นเลยที่ไหนมาจากไหน
เนี่ย
อาจารย์นิด
อาจารย์นิดที่นี่ที่ทำอาหารเนี่ยฮะ
เอาอาจารย์นิดแล้วนี่นะอาจารย์นิด ดีแล้ว500
500
500 500เท่าไหร่
36 536
นั่น536ดอลลาร์ ไม่ว่าเงินไทยไม่ว่าดอลลาร์ เพื่อประโยชน์ของชาติล้วนๆเข้ามาที่นี่มีทั้งเงินไทยมีทั้งดอลลาร์ และเพื่อคนไทยด้วยกันทั้งนั้น <coughs> นี่ขึ้นมาแล้ว ต้นดอลลาร์ขึ้นมาแล้วต้นดอลลาร์ขึ้นมาแล้ว นี่ต้นดอลลาร์เนี่ยขึ้นมาแล้วเอาไปเลยต้นดอลลาร์ไปเลยนู่น
ตัวถวายหลวงตา
ต้นดอลลาร์มาอีกเหรอ
$1,000 เจ้าค่ะ
$1,000 ครับ
1,000ครับผม
นั่นมาอีกเหรอ ดี มาจากภูสังโพแล้วเหรอ
มารับลูก เขามาจากอังกฤษจ้ะ
เขามาจากอังกฤษ
เจ้าค่ะเลยนำดอลลาร์มาถวาย
ดีแล้วไปอังกฤษไปหาปอนมานะ
หลวงตารับเหมือนนะคะเงินปอนรับเหรอเจ้าค่ะ รับเงินปอนเหรอเจ้าค่ะ
ปอนก็รับ
เมื่อกี้ก็ถาม
เขาถามว่ารับเงินปอนเหรอครับ
โอ้รับหมด รับหมดเลย ชาติไหนก็มาเถอะไทยสู้ไม่ถอย เอาหมดเลย เอาต่อไปนี้เราจะให้พรแล้วนะเสร็จแล้วยังเนี่ยจะให้พรแล้ว ประจวบนี้เราก็เคยไปดูอะไรเขาเรียกสะพานปลาหรืออะไร
อ๋อใช่ใช่สะพานปลาครับ
สะพานปลานะประจวบไปเที่ยวตะเวนดูหมดแหละ
ที่เรือ ประมงเข้า ครับ
สะพานปลา มองมา ทางจันทบุรีหรืออะไรที่มันเป็นอ่าวไทยนะโอ้สุดสวยสุดสายตานะ
ครับผม
มันกว้าง อ่าวเนี่ยกว้างมาก ให้พรให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง